มาค่ะ มาย่างออกกำลังกายริมทะเลนะคะ เดินเล่นริมทะเลกันนะคะ ย่างออกกำลังกายนะคะ เมืองนั้นก็เมือง Sant Pol นะคะ Sant Pol de Mar เราย่างจนฮอดเมืองกาเลยานะคะ น่าจะสี่กิโลเมตรนะคะ ห่างกัน เราย่างไปกลับก็แปดกิโลนะคะมื้อนี้ ก็ได้เหงื่อพอสมควรเนาะ <laughs> นี่นะคะ บรรยากาศดีค่ะ บ่หนาว บ่ร้อน เอ๊ย ก็ร้อนอยู่ค่ะ มันแดด ผิวเรา รู้สึก แสบหน้าเลยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากมาย่างทุกมื้อนะคะ ก็มันไกลอยู่เดะ ก็ขับรถจากบ้านมานะคะ ประมาณ แต่ว่าก็ขับรถมาก็ประมาณห้านาทีนะคะ ห้านาที เอารถมาจอด ค่ะ นก Hola แม่นต้นเลาบ่คะนี่ <laughs> แม่นบ่ฮึ แม่นกอเลาบ่ บ่รู้อะ เขาเจ้ามักออกกำลังกายเดะค่ะ เบิ่ง ผู้เฒ่า ย่างเต็มเลย นะคะ อืม นี่ค่ะ ว้าย นี่นะคะ โอเค ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ